เดี๋ยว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 
เออทุกคนครับ ขออนุญาตไปส่งของให้ท่านพ่อก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะนะไม่รีบ
<laughs> เฮ้ยเอาแล้วหมวกมีสองใบอะ ทำไงวะ
ขับช้าๆก็ได้นะความรักเข้าตา
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
อะไร
ลำบาก
เฮ้ย พูดเบาๆก็ได้
มันไม่ยินหรอก
เดี๋ยวก็ถึงแล้วตัวนิดนึง
ไปเลยพี่หยก
น้องเขามีความสุขไม่เห็นเหรอ
เหรอพี่หยกดูดิ
เดี๋ยว เฮ้ยเอื้อ มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้โห เสียงสูงนี้มันเป็นไรแน่เลยเนี่ยบอกกูได้ปะ
กูไม่ได้เป็นไร
เสียงต่ำโอ้โหมึงปกปิดอะไรแน่ๆ เป็นไรเนี่ย บอกหน่อยได้ปะนะ
เฮ้ย กูบอกกูไม่เป็นไรไง มึงอะเป็นไร ร้อนตัวว่ะ
เออ กูยอมก็ได้ เฮ้ยเอื้อ
อะไรอีก
กูไม่ได้คิดอะไรกับน้องน้ำนะเว้ย
พอใจยัง
ขอโทษ
มึงจูบทำไม
เป็นแฟนกันอ่ะ มันจูบไม่ได้เหรอวะ ใครเขาก็ทำมันทั้งนั้นอ่ะ
คำว่าแฟนสำหรับมึงอะมันต้องจูบกันด้วยเหรอวะ
ว่ามันก็ไม่เห็นเสียหายเลยนี่หว่า มึงเคยจูบกับใครไหมยังไง
แล้วไง
ก็แค่อยากรู้เฉย
มึงไม่ถามกูต่อเลยเหรอว่ากูอะไรกับใครมาหรือยังคะหยก
เฮ้ยเอื้อ มึงเข้าใจผิดแล้ว
มึงคบกู มึงรักกู หรือมึงแค่อยากวะ
เฮ้ยเอื้อ เฮ้ยเอื้อ เป็นไรอีกเนี่ย เอื้อ มึงอยากให้กูทำยังไงมึงบอกกูดิวะ เฮ้ยเอื้ออยู่ฟังก่อนได้ปะ มึงจะมาขอกูเป็นแฟนทำไมวะเอื้อ เอื้อ
มึงจูบทำไม คำว่าแฟนสำหรับมึงอะมันต้องจูบกันด้วยเหรอวะ มึงไม่ถามกูต่อเลยเหรอว่ากูอะไรกับใครมาหรือยังคะหยก
มึงจะมาขอกูเป็นแฟนทำไมวะเอื้อ
ไปไหนกันดี พี่ยก เฮ้ยกลับกันก่อนนะเดี๋ยวตามไป แหม หายไปนานเลยนะเนี่ยไม่เห็นมาสอนน้ำในตะกร้าบ้างเลย หึ เวลาที่หยกยิ้มอ่ะน่ารักดีเนาะ <laughs> พี่หยก เป็นแฟนกันนะ อันแน่ ไม่ตอบเนี่ย แสดงว่าเป็นแล้วนะ พี่หยกไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหรอ
เออ ไม่ได้รู้สึกอะ
พี่หยกไม่ได้ชอบน้ำเลยใช่ไหม
เอื้อ วันที่มึงมาขอกูเป็นแฟนน่ะ มึงเคยรักกูบ้างไหมวะ
มึงถามทำไม?